ถ้ามี time machine จะย้อนเวลากลับไปในตอนที่ฉันได้พบเธอ จะกอดเธอให้นาน จับมือเอาไว้ไม่ปล่อย แต่ คนเราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เราย้อนเวลา กลับไปไม่ได้หรอก เป็นคนธรรมดา แก้ไขไม่ได้หรอก ตอนที่มีเวลา ก็ยังไม่ได้กอดเธอ
การจากลามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะ จะจากช้าจากเร็วแค่นั้นเองนะครับ คนบางคนอยู่กับเราเพียงแค่ไม่นานช่วงเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปไวเสมอนะ ต่อให้เราจะรัก และเราจะผูกพันกันมากขนาดไหนท้ายที่สุดวันหนึ่งเราจะต้องปล่อยมือกันไปอยู่ดีนะ โชคดีหน่อยก็แค่ห่างไกลถ้าโชคร้ายก็ไม่ได้พบได้เจอกันอีกเลยนะ ต้องยอมรับนะวันที่ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเราเราต้อนรับเขาเมื่อที่เขาจากไปเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะ วินาทีแรกที่เอ่ยคำว่ายินดีที่รู้จักกับใครสักคนหนึ่งคือวินาทีเดียวกันที่เริ่มนับถอยหลังที่จะจากลากับพวกเขา บทเพลงการจากลาคือเรื่องหนึ่งครับ
ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับช่วงเวลาและผู้คนมากมาย ที่มีความหมายกับชีวิตของเราเสมอมา และ ตลอดไปนะครับ
ยินดีที่ได้พบคุณ กับวันคืนที่พันไป ทักทายและบอกลามาสักเท่าไร ผ่านกาลเว